อ่ะ5 4 3 2 วันนี้เหรอค่ะมาพบแฟนคลับเยอะแยะเลย
ค่ะเริ่ม ค่ะ วันนี้ก็สนุกสนานมากเลยค่ะขอบคุณโตโยต้ามากเลยค่ะที่ จัดงานสนุกสนุกก็ meet and greet กับแฟนคลับมีทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศทุกวัย
อืม
มันค่ะมัน
แฟนคลับมาให้กำลังใจพี่โมเยอะเลย
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงเปล่าเป็นเพราะแต่งหน้ามากกว่าค่ะ
อ่ะ ถามเลยค่ะเป็นไงจิตใจตอนนี้
ค่ะตอนนี้ก็ สภาพจิตใจตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะก็ทุกอย่างก็อยู่กับกำลังใจคนรอบข้างแล้วก็หลายๆคนที่ให้กำลังใจต้องขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็อยู่ที่เวลาด้วยเวลามันก็ผ่านมาแล้วแล้วก็เวลาที่เรามีสติแล้วเนี่ยอะไรๆมันก็ดีค่ะ
ถามว่าณวันนี้ยังทำใจหรือยังคะทำใจได้หรือยัง
ถามว่าทุกวันนี้ทำใจได้หรือยัง ในเรื่องของการทำใจมัน โมว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้วอะค่ะมันเป็นเรื่องของการแบบ ให้กำลังใจกันและกันมากกว่าเวลามันเป็นความรักที่เราเห็นเขาทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเราก็อยากสนับสนุนแบบนั้นมากกว่าค่ะ
อืม
คุยบ้างค่ะคุยบ้างมีคุยบ้าง
เขาว่าไงบ้างให้กำลังใจอะไรไงบ้าง
ค่ะ คุยสัพเพเหระค่ะส่วนใหญ่ก็สู้ๆทำงานสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงนะคะ ก็ถามว่าคิดถึงอยู่ไหมคนที่เคยรักกันนะคะยังไงก็ไม่มีทางตัดกันขาดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เปลี่ยนสถานะใหม่เป็นเพื่อนกันดีไหมดีค่ะดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะก็ ดีกว่าตอนที่เราใกล้ชิดกันมากกว่านี้เพราะว่าเวลาบางทีเนี่ยถ้าใกล้ชิดกันเกินไปด้วยความที่เราอาจจะยังไม่ลงตัวกันมากนักในเรื่องของอะไรรายละเอียดอะไรต่างๆพอห่างกันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นก็คืออย่างที่เขาบอกค่ะว่าก็ไม่สามารถคือกลับมาได้แต่ก็ไม่สามารถกลับไปเป็นฐานะเดิมได้ก็คือเราสบายใจกันมากที่อยู่ในสถานะแบบนี้สถานะที่คงที่แบบนี้แต่ถามว่าในอนาคตจะเป็นสถานะเดิมได้ไหมก็อาจจะไม่มันก็คงจะเป็นสถานะเดิมไม่ได้แต่อาจจะเป็นสถานะใหม่ที่อาจจะมั่นคงกว่าเดิมก็ได้อันนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
รับได้ไหมคะว่าเป็นเพื่อนกันรับได้หรือยัง
ใช่ก็เราก็ไม่ใช่ว่ารับไม่ได้มาไม่เคยรับไม่ได้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะก็คุณพ่อ คือใครที่คือโตโน่เป็นคนในครอบครัวของเราคนหนึ่งอะนะคะเมื่อเวลาไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมเราไม่จำเป็นว่าจะต้องตัดพ่อตัดลูกกันอะไรเงี้ยค่ะทางบ้านเราก็ยังรู้สึกกับเขาว่าเป็นคนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นแบบอาจจะลดลงเหลือเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นสถานะใดก็ตามเลยแต่ว่าความรักอย่างที่บอกอย่างที่ทุกคนก็เห็นนะคะว่าเราสองคนรักกันมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งถ้ามันจะเปลี่ยนสถานะไปมันไม่ได้หมายความว่าความรักมันจะหายไปด้วยอะค่ะ
ก็คือ
โมยังไม่ได้เจอเลยค่ะมีแต่คุณพ่อเจอคุณพ่อเจอบ่อยกว่า
อ่ะคุณพ่อว่าไงบ้างพอเจอ
อะไรนะ
คุณพ่อเอาดอกไม้ไปให้
ใช่โมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะคุณพ่อรู้ได้ยังไงนะว่าโนชอบดอกไม้อะไรแสดงว่าก็คุณพ่อใส่ใจรายละเอียดค่ะ
อืมคุณพ่อเจอโตโน่บ่อยมาก
ใช่ก็เจอบ่อยก็คือคุณพ่อเจอแต่โมเนี่ยไม่เจอค่ะ
อืมคุณพ่อว่าไงบ้างได้
คุณพ่อเป็นกาวใจไหมคุณพ่อโมแล้วก็คุณแม่ของพี่โน่คือไม่ยุ่งเรื่องการตัดสินใจเลยค่ะแต่ว่าเขาก็จะอยู่ในสถานะของพ่อลูกของเขาอะค่ะมันก็จะไม่เกี่ยวกัน
ณวันนี้ยังเศร้าอยู่ไหมคะ
ณวันนี้ยังเศร้าอยู่ไหมไม่แล้วค่ะไม่แล้วไม่เศร้าแล้ว เป็นพิมพ์คุยมากกว่าค่ะ
โมขออนุญาตถามเรื่องของที่บ้านนิด
เขา
ค่ะ
นึงตอนนี้พี่โน่เขามีนัดอะไรกับเราบ้างยังคะ
อา มีไปเก็บของออกหรือยังจากบ้านเรา
บอกเขาไปแล้วค่ะบอกว่าวันนี้อาจจะไม่อยู่บ้านนะให้เข้ามาเอาของได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาเอามอไซค์แต่ว่าของข้างในก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ค่ะ เขาเคยบอกว่าถ้าเขาจะมาเก็บของเขาไม่อยากเจอโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาอาจจะยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โมก็โอเคเดี๋ยวโมจะบอกว่าวันไหนที่โมออกไปถ่ายละครให้เขาเข้ามาเก็บอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมแต่เราโอเคแล้วใช่ไหมการที่เขาจะเอาของออกไปจากบ้านเรา
โมไม่เคยไม่โอเคนะคะ
อืมเห็นเขาบอกว่าเราไม่อยากให้เขาออกจากบ้าน
อืม อะไรนะคะ
ที่ตอนแรกเขาบอกว่าเรายังทำใจไม่ได้ที่เอาของกลับบ้าน
เห็นเขาบอกว่าเราทำใจไม่ได้
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาจะเอามาเข้ามาเอาของเขาก็ไม่อยากเห็นโมอยู่ในบ้านเหมือนกัน
อืมแล้วตอนนี้ยินดีให้เอาออกไปแล้ว
ก็ยินดีตลอด ก็คือเข้ามาเอาได้แต่ก็เห็นเอาไปแค่มอไซค์อย่างเดียวอย่างอื่นก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยที่ไม่อยู่ก็คือแหวนแต่งงานที่ไม่อยู่
โมขออนุญาตถามนิดนึงคืออย่างเหมือนว่ามีคำวิจารณ์คนที่ไม่ชอบเราวิจารณ์ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นการจัดวางของเราเอง
เออเป็นเราจัดฉาก
อันนี้ไม่ขอให้ความสำคัญดีกว่าค่ะไม่ขอให้ราคากับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ที่ไม่มีตัวตนดีกว่า
อืม
ไม่เลยค่ะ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 
คือไม่รู้สึกเลยคนมองว่าเราจัดฉาก
ไม่รู้สึกเลยค่ะเพราะว่าคนที่เขา คิดได้แบบนั้นโมว่านอกจากจะไม่ช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ไม่ อยู่เฉยๆดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ โมว่ามันเป็นทุกคู่อะนะคะพอเราคืนกันและกันให้กับสังคมเหมือนคืนช้างสู่ป่า
อืม
<chuckles> คือเราต่างคนต่างคืนกันให้สังคมมันก็มักจะเป็นปกติอะค่ะที่อยากจะมีคนอยากจะรู้เรื่องของเรา
อืม
ในมุมส่วนตัวเพราะฉะนั้นทางเขาก็งานเยอะทางเราก็งานเยอะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนค่ะ
อืมจริงมีติดต่อเข้ามาเยอะไหม
ก็ค่อนข้างค่ะ
อืม
ตอนนี้แข็งแรงในการทำงานขนาดไหน
แข็งแรงมากเลยค่ะแข็งแรงมากเลยค่ะ
เป็นปกติดีเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ค่ะค่ะ
อืมเรียกว่ากำลังใจค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับมุมมองเรื่องความรักนะครับโม
โมก็ไม่รู้ว่ามันจบหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้โอเค
โมอยากกับมุมมองเรื่องความรักเปลี่ยนไปไหมฮะ
ค่ะ
มุมมองเรื่อง
มุมมองความรัก
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนคือ
ต่อไปจะยังไงครับ
มันยังไง
จากเมื่อก่อนที่เคยคิดว่าเรายึดมั่นกับคำสัญญาอะไรแบบนี้ค่ะตอนนี้เรา ตัวโมเองเนี่ยเพิ่งจะรู้จักคำว่ารักโดยไม่หวังผลตอบแทนมันเป็นยังไงคือมันเป็นแบบนี้นี่เองอะเราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้เลยในชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่เปิดค่ะขอปิดค่ะปิดตายค่ะ
คือไม่คิดจะมีแฟนแล้ว
ไม่คิดจะมีแฟนแล้วค่ะ ก็ณช่วงเวลานี้นะคะแต่ว่าถ้าในอนาคตอีก5ปีเดี๋ยวอยากให้มาถามใหม่อีกทีค่ะ
อืมแต่ตอนนี้คือปิดตายความรักเลย
ตอนนี้ขอปิดค่ะเพราะว่า คือ โมไม่พร้อมอะค่ะก็ผู้หญิงได้รักใครแล้วอะเนาะ
แต่ไม่ได้เข็ดใช่ไหมคะ
ถามว่าเข็ดไหมเข็ดค่ะ <chuckles>
อืม
เข็ดค่ะ
โมจ้าอย่างรอยสักที่เห็นอยู่นี่คืออย่างโตโน่เขาแบบเอ๊ะจะไม่เอาออกของเรานี่ฝั่งเรานี่
ค่ะ ใช่ ของโมก็ไม่เคยคิดจะเอาออกเหมือนเขาเลยค่ะเราก็คือเคยคุยกันเหมือนกันว่าเราไม่เคยคิดที่จะเอารอยสักออกค่ะ
อืมให้เขาอยู่งี้
ใช่ นี่ไงโมก็เลยไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วมันจบแล้วหรือเปล่า
คืออยากให้เขาเอาออกหรือยังไงหรือ
ฮะบ้าเราไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจกับ body ของเขาหรอกแต่เขาก็เคยบอกว่าเขาจะไม่เอาออกโมก็บอกว่าโมก็ไม่เคยคิดจะเอาออกเหมือนกันแต่โมก็แอบสมน้ำหน้าเขาบอกว่าเนี่ยฉันสมน้ำหน้าเธอมากเพราะว่าชื่อฉันมันยาวมากเลย
สุขภาพพี่โมตอนนี้เป็นไงบ้าง
สุขภาพโอเคค่ะปกติดีค่ะค่ะ
อโมค่ะนางหงาโพสต์
ขอบคุณน้าหงามากเลยค่ะขอบคุณน้าหงามากๆเลย ได้เห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าน้าหงาแต่งกลอนให้แต่ว่าโมก็ไม่ได้เห็นในรายละเอียดว่าคือเห็นผ่านๆใช่ไหมคะแต่ว่าโมท่องไม่ได้ก็ขอบคุณน้าหงามากๆเลยค่ะที่แบบว่า แบบเหมือนให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะ ใช่จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจหลายๆคนที่ส่งดอกไม้มาไม่ว่าจะเป็น ช่อง7ก็ตามช่อง8ก็ตามหรือว่า พี่เอกวุฒิศักดิ์หรือว่าเป็นพี่อ้ำพัชราภาหรือใครก็ตามอะค่ะที่เป็นผู้ใหญ่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่ง